อุ้มมันออกมาอุ้มมันออกมา
ดูให้หน่อยพี่กาโมดูให้หน่อยพี่กาโม
โง่นะไอสัตว์
ดูให้หน่อย เอ็ม จี เยอะ เอ็ม จี เยอะ
ลีเฮียอะไรจะหมดแล้ว
เอ็ม จี เยอะ
เฮียอะไรจะหมดอยู่แล้ว
โง่ลีเฮีย
ศพออกมาอุ้มศพออกมาอุ้มศพออกมา
ลีหน่อยลีหน่อย
ไอ้มันยิงกูโดนแล้ว
เฮียหนูเศร้าอ่ะต้องเป็น
เฮ้ยมึงฟังกูดิมันเป็นวิธีการเล่นของเขาเขาพูดอยู่ตลอดไง
วิธีการเล่นของพวกคนขี้แพ้ไอ้เหี้ย
เหลี่ยมควายควาย
อยู่เสมอแหละวิธีการเล่นของเขาได้แค่นี้แหละพอได้แค่นี้
ไอ้เหี้ยเพิ่งโผล่หน้านะ
ไปเร็วไปเร็วลูกเสือเดินทางไกลเร็วลูกเสือเดินทางไกลเร็ว
เดินเดินเดิน
เดินทางไกลเดินทางไกลลูกเสือลูกเสือไปเร็ว
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ไปไปไปวิ่งหน้า
เหมือนต้นเหมือนต้นวัวเลยว่ะเหมือนต้นวัวใน
ลุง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 จับเวลายัง
ยี่แปดยี่แปด
ขับรถตามนี่
ขับรถตามนี่ต้อนควายต้อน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 ควายกันดีกว่าไปต้อนควายกันดีกว่า
ไปต้อนวัวต้อนควายดีกว่า
คันนี้คันนี้
กี่ครั้งที่
โอ้ยกูปวดหัวกับมึงจริงๆเลย
พี่ดูทรงผมดีทรงผมเหมือนยักษ์น้อยกว่า
โอ้ใครจะไปบอก
เอางี้เอางี้เดี๋ยวกูใส่หัวลิง
ศักดิ์ศรีมัน
เดรัจฉานไง
ไม่เอาหรอไม่เอา
เรื่องได้ไงพวกเดรัจฉานน่ะไอ้เหี้ย
มันไม่ไหวไงมันไม่ไหว
เพราะมันไม่มีตัวไหนคุยรู้เรื่องหรอกไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
ยอม
สัตว์พวกโง่เนี่ยไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
อยู่รถมาหน่อยดิมามาช่วยหน่อย
ปืนดาวพระเสาอะไอ้เหี้ยยิงจากดาวเสา
เอามาใช้หน่อยเก็บไว้สนิมขึ้นนะ
ไอ้ไอ้มึงมึงก็ไปเรียกเขามือปืนขอบปูนไอ้เหี้ยอยู่ใกล้ยิงขอบปูนเลยกูงง
นี่วันแรกปั๊บไม่หยุดวันต่อมาหายหัวไปกันหมดไอ้เหี้ยกูงงว่ะทำได้แค่นี้เหรอกูถามจริงที่ฟาร์มกันมาทำได้แค่นี้เหรอไอ้เหี้ย
วันนี้เอาคูดาวเฉยเลยว่ะไอ้เหี้ยสวัสดีว่ะ
เอาวันนี้เอาคูดาวเหรอไอ้เหี้ยวันวันนั้นแทงพี่กูไม่เอาคูดาวไอ้สัตว์
วัน
วันแรก
เหี้ย
ขึ้นไปหาตีเฉย
ดักดักพี่กูด้วยไอ้เหี้ยไม่เอาคูดาวไอ้สัตว์
ขี้แพ้
วันนี้
ขี้แพ้จัดไอ้เหี้ย
ควาย ดักกูหน้าคุกไม่เอาคูดาวไอ้เหี้ยเข้าไปแทงกูไอ้สัตว์เจ๊งตุ้นตีน
เอาแล้วเฮ้ยโหล
เอานะแก๊งเขาแบบคนเฒ่าๆแก่ๆเยอะเข้าใจหน่อย
เหี้ยเดี๋ยวกูถอนงอกฝังโลงหมดไอ้เหี้ยแก่ๆตัวไหนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเกิดลง
ขี้แก่ตัวไหนอย่าให้กูเจอไอ้สัตว์ข้างนอกเหี้ย
คนจะเข้าอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวจบจบเนี่ยไอ้แก่ตัวไหนมันมันซ่าเดี๋ยวมันเจอกูไอ้เหี้ยแก่ๆไอ้เหี้ยหัวงอกแต่ละตัว
เบาเหรอ
เฮ้ยมึงไปถอนงอกแล้วเหรอ
เบาเบาอย่าพูดถึงเรื่องแก
ไอ้เหี้ยลุงกูเจ็บลุงกูเจ็บลุงกูเจ็บพอโทษโทษโทษลุงกูเจ็บ
เขาจะเอาคูดาวเหรอวะเอาจริงดิ
ไม่เป็นไรหรอกลุง
เอาเหรอมันไม่เห็นมีใครประกาศเลยอ่ะ
ได้มันตีตีได้เหรองอแงอีกไง
กูดาวสิบห้า
ดูดิดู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 วิธีเล่นของคนขี้แพ้นะเว้ยดูไว้แล้วจำไว้นะเว้ยอย่าไปทำตามนะเว้ยจริงไอ้เหี้ย
ยืนยืนนิ่งให้วิ่งไปแทงตรงนี้แล้วก็
ไม่หลายแก๊งเขาก็บอกอยู่ว่าแก๊งนี้เป็นยังไงอ่ะแต่เราไม่ฟังไง
เหี้ยถึงแพ้กูไม่เล่นแบบนี้วะไอ้เหี้ยไม่
เอาจริงไหมเราเราเล่นกับใครมานะดาวยั่วปะ
โอ้โหสนุกกว่าเยอะ
สปิริตเขายังมีเยอะกว่า
สนุกจัดอะ
สปิริตดาวยั่วแม่งของจริง
อันนี้มันสปิริตของคนขี้แพ้ไงแพ้แล้วไม่ยอมรับความจริงอ่ะแพ้แล้วหนีอ่ะไอ้เหี้ย
ฝีมือไม่มีมีแต่
แก่ใกล้ตายแล้วมั้งพี่มิว
เงียบกริบ
ไม่ไหวจริงรอเพื่อนเขาอยู่มั้งรอเพื่อนมือปืนพระจันทร์อยู่ปืนโลกพระจันทร์มา
ยิงจากพระจันทร์น่ะไอ้เหี้ย
ว่าแล้วทำไมไม่โดนยิงกับพระจันทร์นี่เอง
มือปืนไปหาไทเทอยู่มั้งเอามาตีกระสุนเพิ่มอ่ะ
ได้เล่นอะไรอ่ะป้า
หัวเขียว
เอเค
เขามาเปิดพี่แอนเลยเมื่อกี้วันเนี้ยแต่หนูไม่ได้ขึ้น
เหี้ยเนี่ยไม่ไหว
ขึ้นไม่ทัน
วันแรกพูดไม่หยุด
เงียบไม่ไหวเงียบไม่ไหว
วันแรกพูดไม่หยุดไอ้เหี้ย
อีแก่
วันต่อมาหนีเหี้ย
มาเชอีสปอร์ต
พวกพวกมึงตีเขามึงไปเอาไม้อะไรยัดปากเขาไปเนี่ยทำไมเขาเงียบกันหมดเลยนะ
มาเช
เออเงียบไม่เงียบกันหมดนะ
หมัดยังมีประโยชน์กว่าเลย
เงียบกันหมดเลยอะเงียบกันหมดเลยอะแต่แต่รู้กันนะ
ฝีมือยังไม่มีอย่างดี
ธรรมดาไอ้เหี้ยวันแรกเขาชนะไงเพื่อนเขาคิดว่าวันแรกเขาชนะ
ชุดใหม่ไง
เขาใช้ภาษามือคุยกันปะวะทำไม
วันแรกเดี๋ยวไฟแรกว่ะเพื่อนกูถามจริง
ก็วันแรกก็แหละเพื่อนวันแรกก็แหละ
มีใครเอาตีนไปอุดปากเขาปะน่ะเขาไม่พูดสักคำ
อุ้ย
อุ้ยพี่ช่วยดิ
อุ้ยแรงโคตร
เอาไงเนี่ยเอาสรุปเอาคูดาวเหรอ
มันแรงเหรอวะจากกับพวกเนี้ย
เขาไม่เปิดไงเขาไม่เปิดลุงไงเขาเอาคูดาว
วันแรกยังเห็นห้าวอยู่เลย
กูเกิดลงมาปุ๊บแทงกูไอ้เหี้ย
นี่ติ่มจัดวันนี้ติ่ม
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวไอ้เหี้ยเฟี้ยว
ดักเกิดดักเกิดกูไอ้เหี้ย
สะใจมา
หน้าสิทธิ์มันเสื้อยีนพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไหนจะเอาสูตรกูไม่ใช่เหรอ
แพ้ก็ได้แค่ยืนเว้ย
ลงมาคิริวไปก่อนเนี่ยเหี้ยเล่นเนี่ย
ไม่สมศักดิ์ศรีว่าคนอย่างมึงอ่ะ
มึงจะมาเอาสูตรกูมึงเล่นกันอย่างนี้เหรอวะ
เอาสูตรทำอาหารเปล่าไอ้เหี้ย
สูตรยิงปืนปะ
หิวคาโบนาร่าเด้
จะหิวอยู่
พูดถึงข้าวพี่วิจิมีข้าว
มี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 เปิดบอก
พี่ยังไม่สู้ซะงั้น เป็นเบ่งแก๊งอื่นเขาไปทั่ว
เก่งนะกับประชาชนนั่นแหละเนี่ย
เบ่ง ขี้ไอ้เหี้ยใส่หน้าพวกมึงไงควาย
มาเร็วกินมาเร็ว
เบ่งเข้าไปนะไอ้สัตว์
มันเขี้ยวอ่ะ
ไอ้เหี้ยดีมันโดนกูอุ้มเอ๋อจนเอ๋อไปแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยหมวกเนี่ย
ทำเหลี่ยมว่ะ
แดงเลยอ่ะไอ้เหี้ยนี่แดงจัด
สมองไม่มี
อุ้มเป็นสิบไม่เอ๋อสักเคสอุ้มเป็นสิบไม่เอ๋อสักเคสไอ้เหี้ย สมเพศไอ้เหี้ย
อุ้มเอาตังค์ไปแจกตำรวจไอสัตว์รักมากไงตำรวจอ่ะหรือเหี้ยอะไร ให้ตังค์เขาอ่ะ
เติมน้ำมันกันเนี่ย
เฮ้ยมันยืนมันยืนทำสมาธิล่อตีพวกเราปะเนี่ย
เราเพื่อนไงเรา
อ๋อโอเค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 ยู
ไม่ไม่มันกำลังล้ม
บอกให้เพื่อนเขามาด้วยนะเพื่อนเขายัง
เฮ้ยดอกดังดอกไม้บาน
มันรอมันรอเพื่อนไปซ่อมศูนย์เลงมั้งศูนย์เลงไม่ไม่ตรงอะไรเงี้ย
ไม่ไม่โอ้ยถ้าซ่อมต้องไปซ่อมสายตาดูทรงแล้ว
โอ้หนักเกินหนัก เกิน
ให้อีนั่นไปอัพเป็นปืนกลไหมล่ะ
ถ้าต้องซ่อมสายตาไม่น่าได้ถือปืนน่ะเหี้ยแก๊งก็โง่พอๆกันน่ะที่ตีให้มันน่ะไอ้เหี้ย
ที่ไปอัพเป็นปืนกลอ่ะถึงจะยิงโดนพวกกูอ่ะยิงสัตว์สาดเอาอ่ะมั่วๆซั่วๆไอ้เหี้ยยิงแบบไม่ใช่สมองอ่ะ
นี่ก็น่าจะชัวร์พี่ชาย
นึกภาพไม่ออกเลยสมมตินะไอ้เหี้ยถ้าเขาไปมีโอกาสถือลูกซองตำรวจเขาจะยิงโดนเหมือนกันมั้งเนี่ย
ก็อาจจะโดนพี่ลูกซองมันกระจาย
อ๋อต้องก็ต้องปืนแบบนั้นนะถึงจะยิงโดน เพราะว่าทียิงใกล้ๆปืนธรรมดาสึกยิงขอบปูนกูก็งง
หลุดคอกอีกแล้ว
เอ้ยขยับแล้วเว้ยมันขยับแล้วเว้ยขยับไปไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ยืนเป็นหุ่นเลยไอ้สัตว์วันแรกพูดไม่หยุดเหี้ยปากอย่างดีเหี้ย
โบโบต้องเบิกรถอะ
ตุดละไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
จริง
เดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นศพแล้วแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ
ไอต้องเบิกรถอะไอต้องเบิกรถอะ
เหี้ยตอนเป็นกับตอนตายไม่ต่างกันเนี่ยเงียบเหมือนกันเหี้ย
บอกลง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 เหี้ยลงมาตายไอ้ควาย ไปกระพริบตา
ลงมันลก
ลงมาตายจริง
เหี้ย
ลงมา
โหเหี้ยอะไรมึง
ก่อนเลยไอ้สัตว์วิ่งอย่างโง่ วิ่งแบบควายขวิดอ่ะ เหี้ยจบนี่กูเห็นใครพูดดีนะไอ้สัตว์กูตบปากฉีกอ่ะไอ้เหี้ย
กะมาเปิดถึงที่กะเท่มั้ง
กาวช็อตอีกไอ้สัตว์
ไม่ใช่คำว่ามาเปิดเหรอแล้ว
กะเพลงขึ้นเลยนั่นน่ะเมื่อกี้
จริง ใครอยู่หน้าคุกอะ
ไอ้แหย่มไอ้แหย่ม
ไอ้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 คนไอ้อะไรไอ้ลุงเฮียอะไรนั่นเขาไม่เข้ามาเหรอวะไอ้แก๊งเขาอะไอ้ที่แบบพูดดีทำเป็นพูด
ก็นั่นไงสลอนหน้ายืนอยู่นั่นน่ะ
ใช่เหรอ
เออใส่หมวกอะ
อ้าวเป็นเฮียไม่พูดอ่ะวันนี้ไม่พูดแล้วเหรอ
มึงมึงพูดดิมึงพูดดิฮะไอ้สัตว์มึงพูดดิ
เฮ้ยถอดลงรถดูรองเท้ากันด้วยนะมันคาบไปหรือเปล่า
ไอ้ไอ้เฮียนี่คนนำเหรอเนี่ย
ไอ้ที่มันพูดจาดีๆอ่ะพูดแซ่ๆพูดติดแซ่
กูด่ามึงอยู่ไงไอ้ควาย
แก๊งเฮียเนี่ย
เขา
ไม่ต้องพูดจาดีอ่ะไม่
เฮีย
ปัญญาอ่อน
นี่นี่สรุปมึงเอาไงเนี่ยมึงเอากูดาวหรือไม่เอากูดาวหรือมึงไงมึงจะงอ
เยี่ยเป้ามึงเข้มเข้มนะเยี่ยวแตก
มึงเอาไงเนี่ย
เหี้ยไอ้หน้าอ่อน
ทีวันนั้นตีแบบแม่ร้องเอากูดาวอะไร
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยหน้า
เยี่ยวแตกเหรอไอ้หน้าอ่อนฮะ
ไอ้คนข้างในหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยคนข้างในเขารู้กันไอ้เหี้ย
ไม่ไม่พวกมึงจะมาอีกไหมเนี่ยกูได้รอ
สัตว์มันรู้จักเปล่าขนมเดียวดายไอ้เหี้ย
พวกมึงไอ้เหี้ย
ของดีอ่ะไอ้สัตว์เดียวดาย
หรือหรือมึงทำได้แค่นี้
ไอ้เหี้ยนี่วันแรกเขาพูดเยอะเหมือนกันนะไอ้เหี้ยเนี่ย
จริง
บอกอยู่ว่าเอา
เขาเล่าให้ฟังอ่ะไปเอากูจะเอาสีสูตรมัน
เอาพวกแม่งให้หมด
เอาปืนอีกกระบอกมา ทำทำอะไรได้กูถามจริง
เหี้ยน้องกูวิ่งจุกอยู่ประเทศจะลีก็จะจบได้วู้
ทำได้แค่วันแรกไอ้เหี้ยเอ้ยไฟแรกดิไฟแรกไฟแรกไฟที่สองโดนเหี้ย
เขาพูดว่าไงนะพี่ เอาไม่ได้ก็บอกมา
แปลกแปลกแปลก
เฮ้ยมันไม่คุยกับลุงแล้วลุงไม่ต้องไปคุยกับมันหรอกไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่ไงมาแล้วเพื่อนมา
มาแล้ว
เอามันรวมมันรวมแล้วเอาได้เลยดิมันมันรวมแล้วเอาได้เลยดิ
มันควักแล้วควักแล้ว
ลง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 
ลงลงลง
ลง
ลงกันเพื่อน
เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ตายไปเนี่ย
อย่าแยกกลุ่ม เอ็ม จี อย่าแยก เอ็ม จี อย่าแยก
อย่าแยกน้อง
เอ็ม จี อย่าแยก
ตายดิควายโง่
อย่าแยกกันไปลงนรกด้วยกันพวกมึงไม่ต้องแยกกัน
ไอ้สัตว์
ลงนรกด้วยกันเลยพวกมึงเนี่ย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เฮ้ยมันยิงโดนกูแล้วมันยิงโดนกูแล้ว
ตื่นอายุตื่นอายุตื่นอายุตื่น
เหี้ยต่อเข้าไปแล้วมึงมันสัตว์
โง่ในสัตว์
สวย
เหี้ยเนี่ยสัตว์
มึงสีเหี้ยหน้าสัตว์
มึงดิเหี้ยไอ้ควาย
เหี้ยอะไร
โง่กันทั้งแก๊ง
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
มันยิงโดนแล้วว่ะมันยิงโดนแล้วว่ะ
เฮ้ยอุ้มไหมครับหนุ่มยังไม่ตายครับอุ้มได้ไหมครับ
เพื่อนเพื่อนช้าใจเย็นจะหมดแล้วนะ
โง่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเพื่อนกูไปนะ
หมอเก้าแล้วนะ
เฮ้ยอุ้มมันด้วยอุ้มมันด้วยเฮ้ยชุบเพื่อนด้วยสองตุ่มชุบเพื่อนด้วยมึงชุบเพื่อนด้วยฟังกู
เฮียมองสัตว์
กดกดล็อกให้ดูหน่อยดิ
แปดอุ้มติดมือมา
กูสนุกว่ะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนช่วยเพื่อนด้วย ย้อนหนี
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ปากก้าชุบไม่ได้ใช้ เอ ดีไม่ได้เนี่ย
ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย
ไม่กระชุบหรอให้พวกโง่ให้ควายไม่ได้เก่งเฮียอะไรหรอกไอ้สัส
ไม่มาปิดตัวชุบมาดิตัวชุบมาดิ
เล่นไม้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 เล่น
ประหยัดอ้วท้องถูกมึงแข็ง
ท้องสุกจะหมด
ท้องถูกมึงแข็งท้องถูกมึงแข็งมึงไม่แพ้มันหรอกไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งยังหมดไรเหี้ยโง่
ท้องถูกมึงแข็ง
กูอยากด่าแต่เฮียไม่ขึ้นว่ะ
ช่วยเพื่อนเยอะๆครับท้องสุกช่วยเพื่อนเยอะๆเด้อไม่ต้องกลัวเด้อ อะไรอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรพวกแก๊งหน้างู
มึงไหวหรือเปล่ากูถามจริงฮะมึงไหวหรือเปล่า
ชูเบกชูเบกคิดกันแล้วนี่ ชูเบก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 
ไม่เห็นอยู่ไม่เห็น
ครบหน่อย
อุ้มมันออกมาอุ้มมันออกมา
ดูให้หน่อยพี่กาโมดูให้หน่อยพี่กาโม
โง่นะไอสัตว์
ดูให้หน่อย เอ็ม จี เยอะเอ็ม จีเลียเยอะ
ลีเฮียอะไรจะหมดแล้ว
เอ็ม จี เลียเยอะ
เฮียอะไรจะหมดอยู่แล้ว
โง่ลีเฮียอะไร
ศพออกมาอุ้มศพออกมาอุ้มศพออกมา
ลีหน่อยลีหน่อย
ไอ้มันยิงกูโดนแล้ว
เฮียหนูเศร้าอ่ะต้องเป็น
เฮ้ยอุ้มอุ้มอุ้มมันติดมืออุ้มมันติดมืออุ้มมันติดมือไว้อุ้มมันติดมือ
เฮียพวกมึงเป็นแก๊งหน้าโง่เฮีย
ติดมือไว้อุ้มมันติดมือไว้
ฟรีเอาไว้ควาย
ฮะอุ้มมันติดมือ
อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อโดนเล่น
มึงเก่ง
เข้มตัวฟรี
อุ้มมันหายเฮีย
ติดมืออุ้มมันติดมืออุ้มมันติดมือ
ไม่ต้องกลัวมึงได้เออทุกตัวไอ้เหี้ย
อุ้มมันอุ้มมันอุ้มมัน
ไอ้ควาย
ไม่ได้ดูกูดาวเฮียไม่ดูหมอ
เอ็ม จี เอ็ม จี ไหวทองสุกจะหมดแล้ว เอ็ม จี
ทองสุกจะหมดแล้วแต่ว่า เอ็ม จี หมดก่อนหน่อย
เฮ้ยเจอเลเวลเฮ้ยรีบรีบทำดิ
อุ้มไม้อุ้มไม้ใครไม่มี
แล้วเจอเลเวลรีบรีบทำอะไรแล้วเจอเลเวลรีบทำอะไรแล้วเจอเลเวลรีบทำอะไรแล้วรวมเลเวล
มีตัวปากไม่ดีเพราะว่าหนูอยากอุ้มคนดีอ่ะหนูไม่อยากอุ้มคนเหี้ย
เพื่อนขึ้นรถใครไม่มีรถมึงขึ้นรถเลยเร็วๆฟูจิอยู่ไหน
ๆอ้าวผมขึ้นผิดฝั่งโทษ
อันนี้คนดีปะเนี่ย คนที่ปากไม่ดีหนูจะได้อุ้มถูกไม่อยากอุ้มคนเหี้ย ไม่พออุ้มเหรอ
มีใครไม่ได้อุ้มไปอีกป่ะ เออไม่เป็นไรปล่อยเลยเหี้ย
โอ๊ยโทษโทษโทษ
คนเยอะกว่าก็แพ้เหี้ย
เอ้ยมีใครไม่ได้อุ้มเปล่าคันเนี้ย
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีน้ำว่าเว